อายมัน อิหล่าเฮ็ดหยังอยู่มากินข้าวไหมลูก กินข้าวแลง
อยากกินเนื้อแซ่บเนื้อนัวก่อนแม่ อยากกินกาแฟ
กินหยังกาแฟ
แม่เดี๋ยวหล่ะสิอ้วน
บ่ซิมก่อนซื่อๆดอก
เออ
อืม หอม
ก่อนจะกินข้าวพี่น้องจ้า อีหล่าขายของกันเด้อ เบิ่งพี่น้องเพิ่นถามว่ากินกาแฟตัวนี้นี่มันเห็นผลอีหลีติเอาเอาข้อข่อยก็ เห็นแตะโตก็เป็นหยังเนาะเบิ่งพี่น้องอะอันนี้ล่ะท่านได้กินข้าวเด้อนี่เห็นบ่นี่
ข้อขาด
กินต่อเนื่องนะพี่น้องประจำทุกวันนะคะดื่มประจำทุกวันบ่แม่นแต่เรื่องของสุขภาพความดันเบาหวานนี่พี่น้องจ๋าพี่น้องจะได้อ่าในเรื่องของรูปร่างที่ดีขึ้นนะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันลดแป้งลดไขมันลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลนะพี่น้องกินย่างเข้าไปต่อมือนะมันก็จะเอาออกอะไรที่มันเกินและมากกว่าที่ร่างกายต้องการเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกล่องนี้มีสิบซองนะคะนี่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีมีโปรโมชั่นของแถมตั้งแต่สามกล่องขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะมา กินข้าวนำกันจ้ะข้าวแลงจ้ะ พึ่งเฮ็ด หลาบ่ได้เฮ็ดดอก <laughs> อีแม่เพิ่นเฮ็ด
บ่ได้กินโดน
เขาเอิ้นมาหยังก่อแม่อัน
หมกหน่อไม้ใส่หมู
หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะอุ้ยแม่ฮ้อนตอนนี้
อืม
เหนียวตุยๆอยู่
ลูกโดดเอาไหม
อืม โอเคเอาไหม มาลากินเนาะ อืม
กำลังปลูกข้างต้นผักติ้วกำลังขึ้นดอก
ครับ บักพริกอีแม่ด้วยเนี่ย อยู่นั่นแหละทำหน้า หายให้มาพี่น้องจ้า อืมเหนียวดีนะแม่เนาะ
โอ้มาตอนยาวแท้ผู้ใดบอกให้เฮ็ดตอนยาวเนาะ
อืม
โอ้
เผ็ดได้ไหม อืม อือหือ กัดพริกไปน้ำแม่ หอมหินขึ้นได้พริกอ่ะ อืม
อันนี้บักพริกก้นสั้นบ้านเราเอิ้นหอมหินขึ้นดังแท้นี่
อู้อันนั้นเผ็ดอีหลี
นี่
แต่ขนาดพี่นี่ก็เผ็ดอืม เอาพี่น้อง กินน้ำกันจ้ะ
กินแล้วผู้งามนี่กินบักพริกเผ็ดๆบ่อยากกินเนี่ย บ่อยากผู้งามแต่
อยากพูดยังอยากกินอีกกันเหรอ เราอยากผู้งามผู้ดีดิแม่ เราเห็นดารา เน็ตไอดงไอดอล เซรีราเพิ่นก็งามมาแม่เนาะ แขนเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งแขนนี่ล่ะเนี่ย ปานนักกล้ามนักมวย นั่นแหละผู้หญิงยุคใหม่นะพี่น้อง
ลองเข้าข้างเจ้าของ
เพิ่นว่าสัน สันใหญ่ ถ้า ผู้อันเว้าเย็นเว้าหัวกันเพิ่นว่าสันคุยตู้นะแม่เนาะเอาคำใหญ่ๆจ้า อืม
ต้นหอมอยู่
เริ่มแรกมาลาสิลกเอา
มันกำลังงาม
อืม
บ่ทันก่อใหญ่
แต่แม่บอกว่า ถ้าต้นกอใหญ่นี่เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์มัน ให้เด็ดเอา อืม อืม นี่แม่ว่า อยากผู้งามให้กินพริก อืม เอาหมูสามชั้นใส่ไปพร้อม ยำคือสิมันคักเนาะ เบิ่งเพิ่นว้าย อืม ดีใจบ่หลานที่แต่งงานแล้ว
ดีใจจัง
ไผคือเจ้าสาวเพิ่นเด้แม่ ว่าสิบ่มีโอกาสได้แต่งใส่ชุดเจ้าสาวคือเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เก็บเงินจนเฒ่า <laughs>
กว่าสิเก็บเงินได้
หลากาแฟน่ะบอกพ่อกับแม่ว่าขอพ่อกับแม่ว่า หลา บ่เอาเงินนั่นเก็บเงินพ่อแม่หรือให้พ่อแม่ไปกู้หนี้ยืมสินมาดอกท่ากันแหน่เด้อนะแม่เนาะ สิพากันเก็บเงินแต่งเอาดอกมันค่อยสิภูมิใจแล้วก็แต่งไปก็บ่มีห่วงหน้าห่วงหลังบ่ต้องไปติดหนี้ติดสินนั่นนะแม่เนาะ เก็บจักปีก็คือแม่
มันสิเกือบสิบปี
อืมเก็บโดนนี่พี่น้อง
บ่มันคาอ้ายกับพ่อป่วยซื่อดอก
แม่น
ต้องดูแลคนป่วย
อืม แซ่บ
อืม
อืม
ขึ้นดังเลยอ่ะ
เราอยากผู้งาม
อืม กินเถอะเจ้า
เพชรเป็นได้หลักสิอดเอาดอกแม่
แม่บ่กินหรอกเพราะมันหมดไวแล้ว หมดงามแล้ว
นี่เด้
อืม
ผู้เฒ่ามักกินตัวนี่ เห็นยายกิน
แม่นอยู่ผู้เฒ่าสมัยยาย
อืม อืม สะระแหน่แม่ละเด็ด จนสิหมดละเด้
มันกำลังขึ้นอีก
อืม หามึงพี่น้องโอ้ยตอนใหม่เด้ มึงอืมหมูสามชั้นสองตอน
แซ่บเนาะ มันกินโดนเหรอเนี่ย
แม่แม่ แซ่บฝีมือแม่แซ่บมากเลย
บ่แม่นปีนี้ทั้งปีติ
โอ้หลายปีอยู่เนี่ย อืมอีกแล้ว อุตส่าห์เอาเด้อพี่น้องเด้อ ลาเลี้ยง ลาเลี้ยงหมา เห็นหยังมันเห่าหมดพี่น้อง จนไทบ้านรำคาญ แต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจพี่น้อง พี่น้อง แลนซีคูณร้อยเมตร เฮ้ยมึง เห็นไหมคะ เหนียวแซ่บหอมนัว
บ่ได้ปรุงหยังหลายเดะนะ
อืม แม่ใช่หยังใช่แน่เกาะ
ใส่ปลาแดกฝาขาว
อืม
อย่างเดียวเลยบ่ได้ใส่อย่างอื่น
อืมอยากงามหลาย เออ อยากงาม
เพราะว่าฝาขาวนี่ใส่อ่อมใส่แกงใส่หมก บ่ต้องใส่อย่างอื่น
แซ่บ ตำก็แซ่บพี่น้อง
แม่นใส่ตำนอกจากตำจากยำแล้วใส่พวกอ่อมพวกแกงพวกหมก
อืม
จ้ะ
ถ้าผู้ใดมักนงๆ ก็ใส่ฝาเหลืองไปนำอีกนิดหน่อยนะ
อืมเบิ่งข้าว
อืม แบบปานฮ้อนห่วยๆอยู่พี่น้องเห็นไอบ่ อากาศยามแลงนี่
เริ่มเย็น
เริ่มเย็นนี่พี่น้องทางมหาสารคามพี่ล่ะอากาศเริ่มดีเย็นๆมื้อใดมื้อหนึ่งนะแม่เนาะเฮาเฮ็ดอันนี้กินได้แม่หมูกระทะเนาะ คือสิแซ่บ อืม
ร้อน
อืม ใส่ลูกโดดอันนี้บ่แม่นลูกโดดนี่ ผักพริกมันอยู่ใต้แต่ หรือว่ามันอยู่หมกสุดท้าย อืม
มีซุหมก ใส่บักหลายหน่วย
พอแล้ว อืม พี่แม่เพิ่นมากินแล้วสิผู้ดีผู้งามอืม กินหมดนี่ล่ะ อืม เผ็ดหลากก็ยอมเด้แม่ ใกล้สิ้นปีแล้วนะแม่เนาะ
อืม แป๊บเดียว
อืม ไวดี ปีนี้แม่ได้ข้าวจักถุงก็
เฮ็ดข้าวไร่กว่าๆหมู่นั้นตายเฮ็ดข้าวเจ้าเนาะเราเฮ็ดน้อยน้อยได้แค่สิบห้าถุงเพราะว่ามัน
อืม นู่หลายอยู่ปี
มันโพดปุ๋ยมันตายเดะ
ปีก่อนเนี่ยคิดว่าแม่ได้จักถุง
ยี่สิบกว่า
โอ้ห่างกันหลายอยู่ตัวนี้
อืม
มันตายเนาะ
มันเค็มปุ๋ย
เข้มปุ๋ย อันอีพ่อเพิ่นบอก บอกอีแม่ว่าแมบๆเธอเอาปุ๋ยไปใส่เด้อข้าวเธอค่อยงาม
ใส่หมดถุงเลยว่ะ
งามอีหลีพี่น้อง ตายเกือบครึ่งหนึ่งพู้นนะ
ไอ้ที่ได้กินมันลูกมันเนี่ย
อืม
มันฟื้นขึ้นมาเกิดเป็นลูกข้าวให้กินถ้าจั่งซั้น บ่ได้กินเนาะ
อืม
ใส่ปุ๋ยหลายแล้วบัดนี้ฝนมันแล้ง
อืม
มันเลยตาย ธรรมดาถ้าฝนมานี่มันก็สินั่นอยู่
มันสิงาม
อืม
ให้พอกินอยู่
ให้มาข้าวเจ้าตาได้เป็นห้าสิบหกสิบถุงพู้นน่ะ
แต่ว่าปีนี้อะ เพิ่นซื้อข้าวเนาะแม่เนาะ ถูกโพด
ซื้อ
ถูก บ่เหลือต้นชาวนาเลยถูกคักอีหลี อือซดน้ำก่อนเด้อแม่ โอ้เธอนัวนะ เอาตรงๆนะแม่ล่ะทันได้เคยกินหมกอันนี้ แบบนี้เลยเดะ ใส่จั่งซี้ แล้วเคยกินแต่ที่แม่อูหน่อไม้ให้แบบลาวลาวแบบเบสิกเบสิกอะ เพิ่งแต่เคยกินแหละพี่น้องคิดอยากกินแหม ไปเบิ่งอยู่ในเพจใดก่อนน้อเพจที่เพิ่นเฮ็ดเมนูอาหารน่ะนะเพจหยังวะ เด้งขึ้นมาหน้าฟีดป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ แคปไปให้อีแม่เบิ่งแม่ล่ะอยากกินอันนี้แม่เลยบอกอู้ยเฮ็ดง่ายง่ายหนึ่งตั่วนี่จัดเลยแม่ เพิ่นไปซื้อมาให้ตอนเช้าแล้วก็มาเฮ็ดยามแลง อืม
อืม
แล้วอยากงาม
ที่เราสอนปลาปีกายปีนี้แม่เห็นหลายอยู่
อืม มีจ้ะ
มี แต่ว่ามันบ่บกง่ายเพราะว่าฝนดีหลายน้ำเต็ม ปลาเห็นปลาข่อมันว่อนหลาย
ปลาข่อ ไลฟ์สดอีกพี่น้อง แต่ว่าให้น้ำบกก่อนเนาะ
อืม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
นาเราถ้าแม่นเฮ็ดแต่ข้าวเหนียวหมด มันได้เป็นร้อยถุงพู้นแหล้ว
อืม เหนียวตุยๆดีดีอะ
อืม
อืม มันหอมไหมพี่น้อง หอมนัวนะแม่เนาะ
แม่น
อืม อืม อยาก
กินบ่
อยากผู้งามหลายกินแบบพริกหลายหน่วย
อืม อืม
อืมข้างหลังก็บ่ใช่ย่อย
หิวข้าว
อืม แซ่บ ถูกใจหล่ะครับ อ่ะพี่น้องคำสุดท้ายเด้ เอาไปเลยคำใหญ่ๆ แม่ยังค่อยสิภูมิใจ ว่าลูกกินข้าวหลายว่าแม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บจั่งซี้น่ะ
บ่แม่นเดะ บิ๊กอายว่ะ
อืม
อืม
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกินทั้งขวด บ่ธรรมดา อืม นี่แหละพี่น้อง
ว่าสิ ว่าสิตำใส่ มันเผ็ดพ่อเลากินบ่ได้
อืม แม่นอยู่ แซ่บรสแจ่วล่ะสดกันแม่ล่ะเห็นน้ำมัน
น้ำมันนัว
น้ำมันนัวมาก มันหอมเด้พี่น้องหอมหน่อไม้เนาะแม่เนาะแล้วก็หอมหมู หอมเครื่อง
โอ้
มันหูบได้ละหูบแล้ว
โอ้ หมดซะ
โอ้ย อะไรนะพี่น้องนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันจ้ะสอบถามเข้ามาเยอะมากว่ากินแล้ว มันลดน้ำหนักได้อีหลีติ มึงอยากกินด้วยพี่น้องเด้อ อยากกินมากจากเขาปีที่สองแล้วนะช่วยในเรื่องของรูปร่างนะพี่น้องเพราะว่ากินเข้าไปนะอะไรที่มันเป็นส่วนเกินที่มากกว่าร่างกายเราต้องการนะพี่น้องจ๋ามันจะขับออกเด้อพี่น้องเด้อไม่ตกค้างนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ ปวดคอเข่านอนบ่ค่อยหลับหลับบ่ค่อยสนิทแล้วก็เป็นความดันเป็นเบาหวานนะคะอีหลาแนะนำเด้อฉีกชงดื่มวันละหนึ่งถึงสองซองนะคะผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มอิหล่าพากินอีหล่าอ่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปเด้อแอดลิงก์แชทมาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกล่องมีสิบซองสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะของแถมโปรโมชั่นตั้งแต่สามกล่องขึ้นขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อีหลากับอีแม่ไปแล้วราตรีสวัสดิ์ฝันดีจ้า